ไปดูอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เทศกาลกินเจ หรือว่าที่เมื่อสักครู่ผมบอกว่าเป็นตรุษจีนนะฮะ
เทศกาลกินเจค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะล้างท้องแล้วก็ทำบุญก็คืองดเว้นจากการกินเนื้อสัตว์
ครับ
เทศกาลกินเจปีนี้นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มที่จะคึกคักแล้วค่ะในขณะที่อาหารเจนะคะมีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นก็เนื่องมาจากวัตถุดิบต่างๆนะคะผักต่างๆมีราคาแพงขึ้นเพราะว่าสวนผักนะคะถูกน้ำท่วมค่ะ เทศกาลกินเจปีนี้นะคะตรงกับวันที่ 6 ตุลาคมค่ะไปจนถึงวันที่ 14 ตุลาคมรวมระยะเวลาทั้งสิ้น 9 วันนะคะหลายท่านเนี่ยก็อาจจะล้างท้องรอแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ 5 ตุลาคมแล้วก็วันนี้นะคะบรรยากาศที่ตลาดใต้ตลาดเทศบาล 1 อำเภอเมืองพิษณุโลกแม่ค้าหลายร้านค่ะได้มีการเริ่มปรุงอาหารเจนะคะมาวางจำหน่ายแล้วเป็นวันแรกค่ะบรรยากาศการซื้อขายเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มที่จะคึกคักนะคะด้วยปีนี้เนี่ยชาวพิษณุโลกเนี่ยนิยมกินเจกันมากขึ้นที่ร้านป้าตีอาหารเจนะคะก็มีป้าตีเนี่ยอายุ 80 ปีนะคะเป็นเจ้าของร้านพร้อมกับลูกหลานเขาก็จะประกอบอาหารเจสำเร็จรูปนะคะนำมาจำหน่ายเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วในช่วงเทศกาลกินเจวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่นำมาจำหน่ายเป็นวันล้างท้องนะคะเขาบอกว่าบรรยากาศการซื้ออาหารเจก็เริ่มจะคึกคักค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยอาหารเจจะขายที่ถุงละ 20 บาทนะครับ ปีนี้ก็คุณป้าบอกว่าขอเพิ่มสักนิดหนึ่งเป็นถุงละ
ค่ะ
30 แต่ว่าคึกคักนะครับ อย่างที่คุณศิวพรบอกคุณผู้ชมไป ถ้าสมมติว่าตอนนี้เราจะล้างท้องไม่น่าทันแล้วใช่ไหม
ไม่น่าทันเพราะว่าเมื่อเช้านี้น่าจะ
ไม่น่าทันแล้ว
เนื้อสัตว์ไปแล้วค่ะ
<laughs> ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับอ่ะเอาเป็นว่าใครจะทำความดีหรือว่าทานเจก็อยู่ที่ใจนะไม่ต้องเคร่งกันมากมายนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ